สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเบนซ์คนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในบททศนิยมอยู่เนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน พร้อมหรือยังครับนักเรียน พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนำหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบ เอ่อ หกสิบสอง เลยเนาะ หน้า หกสิบสอง นะนักเรียน อ่า มาพิจารณาส่วนที่ระบายสีกันเลยนะครับนักเรียน สองรูปนี้เนาะ แรงเงาเต็มทุกรูปเลย แล้วมีกี่รูปเนี่ย อ๋อ มีสองรูป แสดงว่าส่วนที่แรง เอ่อ ระบายสีเนี่ยแสดง สองเนาะ แล้วอันนี้ล่ะ มีสองรูปเหมือนกันแต่แต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเนี่ย คุณนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อ สิบ แสดงว่ารูปนี้แบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แต่แรงเงาทุกส่วนเลยก็คือเศษสิบ ส่วนสิบ รูปนี้ก็เหมือนกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบส่วน แรงเงาทั้งสิบส่วนก็คือเศษสิบส่วนสิบ สองรูปนี้เอามารวมกันก็คือเอามาบวกกันก็ได้เท่าไหร่ครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเนาะ ก็คือเอาเศษมาบวกกันเลยก็ได้ สิบบวกสิบได้ยี่สิบส่วนสิบ มันก็คือเศษยี่สิบส่วนสิบนั่นแหละนักเรียน ซึ่งสามารถแสดงเป็นทศนิยมได้ส่วนสิบใช่ไหม กี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งเนาะ ก็คือ สองจุดศูนย์ นะครับ พอเข้าใจเนาะ อ่ะมาดูรูปต่อไปเลยนะนักเรียน อ่ะรูปนี้ โอ้ นี่มันรูปคุ้นๆเนาะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนักเรียนลองไปนับนะครับ หนึ่งร้อยส่วน แรงเงาทั้งหนึ่งร้อยส่วนก็คือ เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย รูปนี้ทำไมเหมือนกันเลยก็เป็นเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย เพราะ แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันแรงแรงเงา ทุกส่วนเลย ทีนี้เอามารวมกันก็คือมาบวกตัวส่วนเท่ากันยังครับ ส่วนเท่ากันแล้วก็คือหนึ่งร้อยเนาะ เอาเศษมาบวกกันเลยจะได้สองร้อยส่วนหนึ่งร้อยเนาะ ซึ่งอันนี้มันอยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมนักเรียน ครูสามารถเขียนในรูปทศนิยมสองตำแหน่งได้เพราะตัวส่วนมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันเท่ากับหนึ่งร้อยมันก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ พอเข้าใจเนาะ สามรูปนี้ จากรูปพบว่ามีส่วนที่ระบายสีเท่ากันก็คือเท่าไหร่นักเรียน อ่า เนี่ย เนี่ย รูปนี้ รูปนี้ รูปนี้เท่ากันหมดเลยก็คือ สอง เท่ากับ สองจุดศูนย์ เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ ในทำนองเดียวกันถ้าเป็น สิบห้า สิบห้า แสดงว่า สิบห้า เนี่ยก็เท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์ เท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ แสดงว่าจำนวนเต็มเนี่ยที่จริงแล้วสามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้ใช่ไหมนักเรียน อ๋อ ได้ ได้ทั้งหนึ่งตำแหน่งทั้งสองตำแหน่ง แอบกระซิบในอนาคตอาจจะมี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ เป็นร้อยตำแหน่งก็ได้เนาะ แสดงว่าจำนวนนับเนี่ยก็เขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้ แต่เป็นจุดศูนย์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 ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้จำนวนนับนี่เหมือนที่ครูบอกเลย จำนวนนับสามารถเขียนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่ง โดยเติมจุดทศนิยมแล้วเติมเท่าไหร่ครับ ศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวหรือสองตัวเนาะตามลำดับ พอเข้าใจใช่ไหมครับนักเรียน อ่ามาต่อกันที่หน้านี้เลยเนาะ พิจารณาส่วนที่ระบายสี อ่าทีนี้เราก็จะเอารูปที่มันระบายเต็มเนาะมารวมกับรูปที่มันระบายไม่เต็มยังไงมาดูกันเลยดีกว่า อ่าอย่างอันนี้เนาะ ระบายเต็มกี่รูปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามรูป อันนี้ระบายแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเนี่ย สิบส่วน เอ่อ ระบายสีหรือแรงเงากี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดส่วน แสดงว่าอันนี้คือเศษเจ็ดส่วนสิบ เอามา เออ เอามาบวกกัน ซึ่งมันอยู่ในรูป สามารถเขียนอยู่ในรูปอะไรได้นักเรียน จำนวนคะ ก็คือ สาม เศษเจ็ดส่วนสิบ ทีนี้ สาม เศษเจ็ดส่วนสิบ ย้อนกลับไปเรื่องเศษส่วนเนาะ จำนวนคะ สามารถทำเป็นเศษเกินได้โดยเอาอะไร อ่า ตัวส่วนคงเดิมเนาะ เอา สาม คูณสิบ เมื่อได้แล้วมาบวกกับเจ็ด ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สามสิบ สามคูณสิบ ได้ สามสิบ บวกเจ็ด สามสิบเจ็ด ส่วนสิบ ซึ่งเขาเขียนมาแล้วนักเรียน แสดงว่า สาม เศษเจ็ดส่วนสิบ เนี่ย หรือ สามสิบเจ็ดส่วนสิบ สามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้นักเรียน ซึ่งมันส่วนอะไร ส่วนสิบ มันก็คือ สามจุดเจ็ด นั่นเอง เนาะ ซึ่ง สามจุดเจ็ด เนี่ย เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ สามจุดเจ็ด พอเข้าใจไหมครับ อ่า ถ้าพอเข้าใจมาดูอีกข้อหนึ่งนะ อ่ะ รูปนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่า แรงเงาเต็ม สาม รูป อันนี้แบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกัน แรงเงาไปกี่ส่วนเนี่ย ลองรับนี่สินักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ แนวนอน เจ็ด แนวตั้งหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ แสดงว่าแรงเงาไป เจ็ดสิบ ส่วนจาก หนึ่งร้อย ส่วนใช่ไหม ก็คือเอามารวมกันมาบวกกันก็ได้ อยู่ในรูปอะไรครับ จำนวนค้า สาม เศษเจ็ดส่วน เอ่อ สาม เศษเจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แปลงเป็นอะไรได้นักเรียน แปลงเป็นจำนวนคะได้ตัวส่วนคงเดิม เอาสามกับหนึ่งร้อยมาคูณกันแล้วบวกด้วยเจ็ดสิบก็ได้สามร้อยเจ็ดสิบเนาะ ซึ่งสามเศษเศษเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือสามร้อยเจ็ดสิบเศษสามร้อยเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้นะนักเรียนก็คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งถ้าเป็นสามเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยตัวนี้นะก็คือสามนี่ก็คือตัวนี้ ทีนี้เศษเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยมันก็คืออะไรทศนิยมสองตำแหน่งนั่นแหละเพราะมันส่วนด้วยหนึ่งร้อยก็คือจุด เอ่อจุดเจ็ดศูนย์นั่นเองหรือ สามร้อยเศษสามร้อยเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย ส่วนหนึ่งร้อย ก็คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ นั่นเองเนาะ ทีเนี้ยที่จริงอ่ะมันมีหลักการนะนักเรียน อย่างอันเนี้ยเราดูเนาะมันมีศูนย์กี่ตัวให้นักเรียนนับจากข้างหลังมาข้างหน้าเนาะ จุดไปเลย อ่ะอย่างนี้สามร้อยส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมสามร้อยเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยมีศูนย์กี่ตัวหนึ่ง สอง แสดงว่า ข้างบนเนี่ยให้นับถอยหลังเนาะนี่ตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมนี่ตำแหน่งที่สองก็เป็น สามจุดเจ็ดศูนย์ อย่างนี้เลยมันเป็นวิธีลัดเนาะ แต่ครูไม่แนะนำนะที่จริงมันเกิดจากความเข้าใจนั่นแหละก็คือถ้ามันส่วนหนึ่งร้อยก็ทศนิยมสองตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับนักเรียน จากรูปพบว่ามีส่วนที่ระบายสีเท่ากันแสดงว่าทำไมนักเรียน สองรูปนี้เหมือนกันเลยใช่ไหม แสดงว่า สามจุดเจ็ด กับ สามจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยทำไมค่าเท่ากันในทำนองเดียวกันถ้าเป็น ยี่สิบหกจุดห้า ล่ะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถทำให้อยู่ในรูปสองตำแหน่งได้ไหมได้ก็แค่เติมศูนย์เข้าไปตัวหลังเนาะค่าก็เท่ากัน อ่านี่ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถเขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่งโดยเติมเลขโดยเติมเลขศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนี่เหมือนที่ครูบอกเลย อ่ามาดูข้อนี้เนาะ ข้อนี้นะครับก็คือส่วนนี้ระบายไปกี่ส่วนเนี่ยนักเรียนแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนระบายเป็นหนึ่งร้อยส่วนก็คือ เออครูออกเขียนข้างบนดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือ เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยแล้วอันนี้ล่ะไปกี่ส่วนเนี่ยนักเรียนลองนับดูนะ ยี่สิบเก้าส่วนเนาะยี่สิบเก้าจากหนึ่งร้อย เอามาบวกกันก็คือตัวส่วนเท่ากันยังครับนักเรียนตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือหนึ่งร้อยเนาะก็เอาเศษมาบวกกันหนึ่งร้อยบวกยี่สิบเก้าได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับส่วนหนึ่งร้อย หมายความว่าอะไรเนี่ย เออสามารถเขียนอยู่ในรูป อันนี้เศษเกินสามารถเขียนอยู่ในรูปจำนวนคะได้ก็คือ หนึ่งเศษยี่สิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยลองไปแปลงกันดูเนาะทบทวนเรื่องเก่าด้วย ซึ่งมันคือส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมสามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมกี่ตำแหน่งส่วนหนึ่งร้อย สองตำแหน่งก็คือ หนึ่งจุดสองเก้า นั่นเอง หรือ หนึ่งจุดสองเก้า เขียนเป็นตัวเลขเออเป็นตัวหนังสือได้ก็คือ หนึ่งจุดสองเก้า หรือแอบกระซิบ ทำวิธีคูณวิธีลัดทำไง อ่าสองร้อยยี่สิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมมีศูนย์กี่ตัวนักเรียน มีศูนย์หนึ่งสองตำแหน่งใช่ไหมมีสองตัวนับจาก อ่าย้อนหลังอาจจะถอยอ่ามาด้านหน้าเนาะ ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองก็คือ หนึ่งจุดสองเก้า นี่ทำแบบนี้ได้เลยก็ตอบค่าเท่ากันเนาะ อ่ะในทำนองเดียวกันนักเรียนลองไปทำความเข้าใจดูนะครับหลักการเหมือนกันเลยไม่ยากเลยเนาะนักเรียนเก่งมากเลยครับ